ชื่อเล่นชื่อนางนะคะ เป็นคนศรีสะเกษขายของตามที่เป็นร้านโชห่วย เป็นเด็กล้างจาน เป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กล้างห้องน้ำ เป็นอาชีพแม่บ้านนะคะ ได้วันละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเนี้ยค่ะ งานทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเกิดเขาไหว้วานเราเราก็ทำ
จุดเปลี่ยนจากแม่บ้านเกิดอะไรขึ้นครับ จุดเปลี่ยนนั้น
ฉันต้องเปลี่ยน ฉันต้องทำอะไรก็ได้ อันดับแรกเลยก็ไปขอหนังสือชาวบ้านเขามาอ่าน ลุกขึ้นมาแล้วก็ yes แล้วคนในห้องก็มอง
อืม อ๋อ
<laughs> วันที่บอกแม่ว่าได้ทำงานนั่งโต๊ะ แม่ก็ดีใจ
อืม
วันที่บอกแม่ว่าจบปริญญาตรี แม่ก็ดีใจ ที่บ้านก็ดีใจ คือมันเป็นความภาคภูมิใจที่สุดอะค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจัดพอร์ตให้ทีนะครับ รายการที่เราจะเชิญแขกรับเชิญนะครับ ที่ประกอบอาชีพที่น่าสนใจมาพูดคุยกันว่าอาชีพเขาเป็นยังไง แล้ววันนี้นะครับ จัดพอร์ตให้ทีเป็นเกียรติมากครับ วันนี้ขอต้อนรับพี่นางครับ สวัสดีครับ
จัดพอร์ตให้ทีขอต้อนรับแม่บ้านสุดแซ่บมากความสามารถ ที่เธอนั้นมุ่งหน้าจากต่างจังหวัดเข้าสู่เมืองกรุง และแบกความฝันของครอบครัวมาด้วย ชีวิตของเธอจะพบจุดเปลี่ยนหรือไม่ เรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าครับ
ชื่อเล่นชื่อนางนะคะ ชื่อจริงก็พันวดีบุญเสนอค่ะ
จริงๆพี่นางเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคนศรีสะเกษ
ตอนเข้ามากรุงเทพครั้งแรก เข้ามาตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนจบป หก ก็น่าจะสักประมาณ สิบสอง สิบสาม ค่ะ อยู่ศรีสะเกษแห้งแล้งค่ะ ไม่มีรายได้ค่ะ ก็ต้องมาดิ้นรนนะคะ
เออ
เพราะเรามีพ่อแม่พี่น้องที่ต้องดูแลขายของตามที่เป็นร้านโชห่วย เป็นเด็กล้างจาน เป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กล้างห้องน้ำ เป็นอาชีพแม่บ้านนะคะ สามสิบ กว่าปีแล้วอาจจะจำได้ไม่หมด
ครับ
แต่ว่าเชื่อว่าทุกอย่างนะคะทำ ทำมาค่อนข้างจะหมดแล้วอะค่ะ ด้วยความรู้เงินมันไม่ได้เยอะหรอกค่ะ สมัยก่อนได้วันละ
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเนี้ยค่ะ
พอถึงอายุประมาณ ยี่สิบหก เนี่ย เริ่มหันตัวเองมาเป็นแม่บ้าน ทำไมถึงเลือกอาชีพแม่บ้านในตอนนั้นครับ
แต่ก่อนนะคะ เวลาเราทำร้านหรือว่าโชห่วยหรือเป็นก่อสร้างค่ะ ไม่มีสวัสดิการ เป็นอาชีพแม่บ้านนะคะ มันจะเป็น เป็นในนามบริษัทได้สิทธิ์รักษาฟรีนะคะ
อ่า
แล้วก็มันเหมือนประกันสังคมอะค่ะ มันก็จะให้สิทธิ์แบบเหมือนมีเงินออมอะค่ะ ไว้เกษียณตอนนั้นนะคะ
อ๋อ ทำอะไรบ้างแม่บ้าน
ปัดกวาดเช็ดถูโต๊ะ ดูดฝุ่น ล้างจาน ชงกาแฟให้ผู้บริหาร
อืม
ซื้อกับข้าวให้พนักงาน งานทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเกิดเขาไหว้วานเราเราก็ทำนะคะ
ครับ
เพราะเป็นคนที่ชอบไปทำงานเช้า เวลาถ้าเกิดมีคนมาติดต่อแต่เช้า
ครับ
เราก็รับลูกค้ารอไว้เพื่อที่พนักงานมา
อ่า
หรือว่ามีโทรศัพท์บางครั้งเราก็จะช่วยรับโทรศัพท์บ้าง จะถามหา marketing หรือถามเรื่องราคา นะคะ ของวันนั้นๆ ขอแนบหน่อย
ฮะ แนบ
แนบ
ก็คือ เอ็น เอ วี นั่นเองแต่เขาอ่านว่าแนบ
อ่า ใช่
แล้วพี่นางทำไงครับตอนนั้น
คือจริงๆอ่ะ พอแล้วถ้าเกิดเราตอบว่าไม่รู้อะค่ะ มันจะดูว่าอีอีพนักงานบริษัทนี้ดูโง่จังแล้วไม่รู้
อ่า เออ
พูดไปเพื่อให้เขาต่ออีอีแนบได้ค่ะ แนบอะไร
อ๋อก็คือเราก็หาวิธีในการที่จะถามเขาเออ
ที่จะคุยกับเขาว่าแนบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ Net Asset Value นั่นเอง
อ่า ก็คือน่าจะเป็น เอ็น เอ วี เราก็จะวิ่งไปเอาในหนังสือพิมพ์อะค่ะ มาตอบให้เขา
อ๋
ก็ตอบอยู่นานๆ
อ
ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเช้ามาเวลาฉันทำงาน ฉันต้องถือหนังสือพิมพ์ไปด้วย ถ้าเจอคำถามวันนี้ที่เราตอบไม่ได้อะค่ะ
อ่า
เป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นก็จะเดิน
อุ้ย
<laughs> ก็ไปวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะ แอบฟังเอาตรงนั้นมามาตอบด้วย
จุดเปลี่ยนจากแม่บ้านเกิดอะไรขึ้นครับจุดเปลี่ยนนั้น
ไม่รู้อะไรสะกิดเหมือนกันว่าเอ้ยเราต้องมีความรู้ไว้นะ ก็เลยไปสมัครเรียนกศนค่ะ แต่สมัยที่พี่เรียนอ่ะเขาไม่เรียกกศนเขาเรียกโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่
อ่า อ่า
พี่ก็ไปเรียนมาก็จะได้วุฒิเป็นมสามพอ
อ่า
step ต่อไปเสร็จอะค่ะเขาก็จะมีไปจัดบูธอะค่ะ
อ่าจัดบูธจัดงานอีเวนต์การเงิน
อ่าอีเวนต์การเงินที่ตลาดอะค่ะตลาดนัดกองทุนรวม
อ่าครับ เออ
ไปจัดโต๊ะให้หน่อยตอนเช้าๆเดี๋ยวสายๆจะ marketing จะไประหว่างที่เรารอทั้งวันนะคะเราก็จะช่วยเขาแจกโบชัวพอแจกโบชัวเสร็จคนที่รับเนี่ยเขาไม่ได้รับเสร็จแล้วเขาเดินไป
ถามดิอย่างเงี้ย
เขาต้องถามว่า
อุ้ยถามโดนถามอะไรอ่ะพี่นาง
คุณมี คุณมีอะไรบ้างคุณมีอะไรมาเสนอบ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
แต่ตอนนั้นน่ะเราไปในฐานะเราไปช่วยเฉย
ไปช่วยครับ
เราไม่ใช่ว่าต้องไปทำงานตรงนั้นเพราะเราเป็นแม่บ้านถูกไหม
ใช่เราไปจัดโต๊ะเฉยๆ
เออ
เราไปจัดโต๊ะให้เขาเนี่ยเช้ามาเนี่ยมันต้องมีคนจัดโต๊ะ
หรือว่าเขาเห็นความสวยของพี่หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้พี่ก็คิดอยู่นาน
ฮะ
ก็นั่นแหละครับ ช่วยเหลือคนอื่น จนคุณนางต้องเข้าไปเกี่ยวกับการลงทุนจนได้ และแบบนี้พอมีคนมาถามเยอะขึ้นเรื่อยๆ จะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย ได้ข่าวว่าคนที่จะแนะนำการลงทุนได้นั้น จะต้องมี ไอ ซี License ไม่ใช่หรือครับคุณนาง
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเห็นคนไปสอบ
License อ่าใบอนุญาตแนะนำการลงทุน
ไลเซนอย่างเงี้ยค่ะ ใบอนุญาตอยากรู้อะค่ะอยากรู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหมอันดับแรกเลยก็ไปขอหนังสือชาวบ้านเขามาอ่านครั้งแรกไม่ผ่าน
อ่าสอบไม่ผ่าน
ก็ท้อแล้วแหละตอนออกจากห้องคิดจะพอเลยแต่พอออกมาปุ๊บทุกคนแบบเกือบครึ่งดีมากเนี่ยค่ะ
อ่า ครั้งแรกนะก็ถือว่าทำได้ดีมาก
เนี่ยทุกคนบอกดีมากแต่ทั้งที่เราเราใจเราไม่สู้แล้วนะ
อืมห้าครั้ง
ห้าครั้งแรกเนี่ยไม่ไม่มีเฉียดฉิวเลยมาครั้งสุดท้ายก็ลองอีกสักทีสิมันจะยังไงวู้บนบานศาลกล่าวเลยนะ <laughs> มูเตลูมาอีกโอ้โหแบบดีใจมากพอสอบผ่านนั่งหลับตาจะดูจอสมัยก่อนจะเป็นจอฉันจะทำยังไงดีนะนั่งอยู่นาน
เออ อ๋อ ผ่าน อืม
ฉันจะลุกขึ้นดีใจยังไงดีในเมื่อฉันผ่านแล้วอะพอผ่านปุ๊บเนี่ยน้ำตามัน
อืม อืม
เริ่มจะมาแล้วความดีใจความดีใจฉันผ่านแล้ว
ภูมิใจมาก เออดีใจภูมิใจ
ลุกขึ้นมาแล้วก็ yes แล้วคนในห้องก็มอง
อืม moment ที่ผู้บริหารเขารู้แล้วแหละว่า
เราสอบผ่าน
เราเนี่ยสอบผ่านแล้ว
อยากทำอะไรในเมื่อคุณสอบ license ผ่านแล้ว เราก็มองเลยตอนนั้นนะ call center เนี่ย เป็นแผนกที่ดูดีที่สุดในออฟฟิศ ฉันต้องอยู่ในจุดนั้น เพราะผู้บริหารฉันตบมือทุกครั้งเวลาพูดถึง call center
โอ้โห หลังจากสอบ license ผ่านแล้ว คุณนางก็ได้ย้ายมาเป็น call center เต็มตัว คอยตอบคำถามด้านการลงทุนให้กับนักลงทุนกันไปเลย ไม่แน่นะครับว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยได้ปรึกษาสอบถามการลงทุนกับคุณนางแล้วก็เป็นได้
อยากจะให้พี่นางเล่าถึงความภูมิใจ
ตั้งแต่เราได้มาอยู่ในจุดนี้ เราก็ค่อนข้างภูมิใจตั้งแต่สอบ license ผ่านนะคะ พัฒนาตัวเองร่ำเรียนมาจนจบปริญญาตรีนะคะ เราก็รู้สึกภูมิใจ วันที่บอกแม่ว่าได้ทำงานนั่งโต๊ะ แม่ก็ดีใจ
อืม
วันที่บอกแม่ว่าจบปริญญาตรี แม่ก็ดีใจ ที่บ้านก็ดีใจ คือมันเป็นความภาคภูมิใจที่สุดอะค่ะ มันทำให้พ่อแม่ภูมิใจ ที่บ้านเดินไปไหนใครก็ภูมิใจ ไม่ภูมิใจหรอกค่ะ
อืม
ลูกสาว ไปที่ไหนอุ้ยลูกฉันทำงานสถาบันนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกคนก็จะเฮ้ยจริงเหรอ ตอนเด็กๆไม่ได้เรียนนี่ทำไมถึงทำได้
อืม
ผ่อนรถ ผ่อนบ้านนะคะ แล้วก็ให้ครอบครัว ถึงแค่จะเป็นตำแหน่งแค่เท่านี้
อืม
แต่ความภูมิใจเรายิ่งกว่า เอ็ม ดี อีกนะ
เออโห
<laughs> เรารู้สึกเราประสบความสำเร็จในชีวิต
ที่ผ่านมามีการลงทุนอะไรบ้างครับ
แต่ก่อนกองทุนเนี่ยมันจะมีขั้นต่ำ สองพัน บาท
อ่า
ลงทุนในตราสารหนี้ก็ลงทุนไป สองพัน บาท อีกสองวันต่อมาขายแล้ว เพื่อจะแค่เปิดกองทุนเฉยๆ ต่อไปก็เดือนหนึ่งก็หักเดือนละร้อย คิดว่าทำตังหายเงินเดือนออกปุ๊บหักทันที
ไปลงกับอะไรครับตอนนั้นเดือนละร้อย
ตราสารหนี้
อ่าตราสารหนี้
ตราสารหนี้ก่อน
ครับ
พอพอตราสารหนี้สักไม่กี่เดือนค่ะ ก็เริ่มลงทุนในพวกหุ้นแต่ตอนนั้นนะคะจะเริ่มลงทุนเป็น
อืม
แอล ที เอฟ
อ่าลง แอลทีเอฟ
เราเราไม่ได้เสียภาษีนะคะเพียงแต่เรามองว่ามันเป็นกองทุนที่ที่เรารู้มาเนี่ยมันขายยาก
ครับ
มันต้องถือไปห้าปี ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ไปสนใจเงินก้อนนั้นน่ะ
อืม
แสดงว่าเราก็ทำหนึ่งร้อยหายทุกเดือนทุกเดือนได้ ปีที่สองเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยลองทำตังหายสองร้อยสิปีที่สามที่สี่เราก็จะเพิ่มมาปีละร้อยละร้อยเราเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
เพิ่มไหม ซึ่งซึ่งดี แต่สมมุติถ้าเกิดเราไม่ไม่ได้ออมเลยเนี่ยเงินเราก็อาจจะไม่มีเลยต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่แบบดีมากถึงแม้ว่าจะมีเงินน้อยแต่พี่นางก็ยังแบ่งออกมาเพื่อมาออมเงินทีนี้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันออมเงินหรือว่าลงทุนเป็นยังไงบ้างครับสไตล์ไหน
ในเมื่อเราเป็นลูกจ้างบริษัทก็เลือกที่จะออมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เต็มแม็กคือ
อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพี่จะซื้ออะไรเนี่ยเป็นกองเปิดอะค่ะ
อืม
หรือพี่จะฝากแบงค์เนี้ยถ้าพี่อยากใช้อะค่ะ มันจะหยิบมาได้ง่ายๆเลย
อ่า
อันนี้ปิดกั้นตัวเองละ ส่วนใหญ่ก็จะลงในหุ้น
อ่าหุ้น
อ่าหุ้นไทย หุ้นจีน
ครับ
อเมริกานะคะ ทุกตัวเลยค่ะตอนนี้
อืม อืมลงหมดเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้จะทำชอบ <laughs> อยู่ด้วยกันค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกัน <laughs> เดี๋ยวเพิ่งไปค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกัน
เอออย่าเพิ่งไปนะ
อยู่เป็นเพื่อนกัน
ความฝันวันนี้เป้าหมายวันนี้ พี่นางมีความฝันอะไรบอกให้เราฟังได้ไหมครับ อุ้ยทำไมต้องเขินด้วยอ่ะความฝัน
พูดแล้วก็อาย <laughs> พี่พี่
อุ้ยโหยผมลุ้นเลยเนี่ย ความฝันวันนี้ของพี่นาง
ค่ะ
คือ
พี่ฝันว่าพี่อยากจะสื่อสารกับต่างชาติแล้วไม่เคอะเขิน อยากไป ลองใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ โดยที่จะได้ไปเรียนรู้เรียนภาษาอังกฤษ
ไปฝึกภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วย
อังกฤษอ่า ใช่
ประเทศที่เราอยากไปคือประเทศอะไรครับ
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย
ค่ะ
อ๋อผมมีวิธี พี่นางต้องหาแฟนฝรั่ง
อย่าบอกนะ <laughs> พี่ก็
อันเนี้ยได้เลยไม่ต้องไปถึงออสเตรเลียด้วยความฝันตอนนี้อยากไปออสเตรเลียระยะเวลาอีกกี่ปีอีกกี่เดือนอยากไปครับ
เก็บเงินสักอีกสามปี พี่ตั้งงบประมาณไว้ว่าสักห้าแสน สองแสนห้าเนี่ยสองปีให้พ่อแม่อยู่ได้
ให้เขาอยู่สบายไม่ลำบากเลย
แบบไม่ ให้อยู่สบายไม่ลำบากนะคะ
อ่าสองแสนห้า
และอีกสองแสนห้าเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
ช่วงที่เรากำลังหางงหางานเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้มาใช้
ยังไม่ได้เงิน ใช่ ก็อย่างที่น้องบอกว่า
เออ
เป้าหมายก็ต้องหาแฟน
เออ
ถูกไหมคะระหว่างที่เรายังไม่ได้
ก็คือช่วงสองแสนห้าคือช่วงที่ยังไม่มีแฟนนั่นเองบ้าเหรอไม่ใช่สิช่วงที่เรากำลังไปหาอันนี้จริงป่ะเนี่ยอันสงสัยแค่สงสัยผมว่าอันนี้จริงแล้วล่ะ
<laughs> อ่า ไป
ต้องบอกว่าตัวเลขการที่จะไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยตัวเลขแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่สำหรับพี่นางเนี่ยพี่นางมองว่าเราเนี่ยเออไม่ได้ใช้เงินเยอะ
เราไม่ได้ใช้เงินเยอะค่ะ
ห้าแสนก็คิดว่าพอ
สำหรับพี่พี่พี่คิดว่าพอเพราะพี่จะลำบากแค่ปีแรก
อ่า อืม
พอพี่ไปพี่ก็หางาน
พอปีที่สองก็คือจะหาได้แล้ว
หาแฟนได้แล้ว
งาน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 สิ เดี๋ยวพี่เฟิร์สจะมาจัดพอร์ตให้ด้วยว่าโอ้โหลงทุนยังไงให้มันให้มันอาจจะดีกว่าเดิมหรือว่าช่วงนี้โอกาสอะไรมันมาเดี๋ยวพี่เฟิร์สจะมาชำแหละเลยตึ๊ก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 ดูว่าจะต้องจัดพอร์ตอะไรยังไงนะครับ
รบกวนจัดพอร์ตให้ทีค่ะน้องเฟิร์ส
โอ้โห ได้ฟังเรื่องราวชีวิตการทำงานของพี่นางในช่วงที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆ เป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตนเอง และให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางการเงินค่ะ ด้วยอาชีพของพี่นางนะคะ ที่อยู่ในแวดวงการลงทุนคงรู้จักเครื่องมือการลงทุนอยู่ไม่น้อย ว่าแต่ละเครื่องมือนั้นเหมาะสมกับแต่ละอาชีพอย่างไร อย่างที่พี่นางกล่าวไปนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรากองทุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะ ที่ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงิน เพราะนอกจากจะช่วยเรื่องของเงินทุนที่เติบโตในระยะยาวแล้ว ยังมีเรื่องของการลดหย่อนภาษีที่เราได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ ดังนั้นสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราหากจะลงทุนอยากให้ลองมองถึงกองทุนที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีก่อนเป็นลำดับแรกเลยค่ะในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี คือกองทุนประเภท เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะซึ่ง เอส เอส เอฟ นะคะ จะมีเงื่อนไขคือต้องถือครองให้ครบ สิบ ปีปฏิทิน ในขณะที่ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ มีเงื่อนไขที่มากกว่าคือต้องลงทุนต่อเนื่อง และขายคืนหน่วยลงทุนได้เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปัจจุบันนี้ทั้ง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ มีนโยบายการลงทุนที่หลากหลายแล้วค่ะ กลับมาที่โจทย์การลงทุนของพี่นางบ้างนะคะ ที่มีเป้าหมายการเก็บเงิน ห้าแสน บาทในระยะเวลา สาม ปี โดยเพื่อจะนำไปใช้ในการศึกษาภาษา รวมถึงการไปเที่ยวต่างประเทศ โดยประเทศแรกที่พี่นางหมายตาไว้คือประเทศออสเตรเลีย ที่เพิ่งเปิดประเทศไปเมื่อปลายกุมภาพันธ์นี้เองค่ะสำหรับพอร์ตการลงทุนที่เฟิร์สหยิบมาให้พี่นางเลือกในวันนี้ แบ่งเป็น สาม ระดับความเสี่ยงด้วยกัน ได้แก่ระดับความเสี่ยงต่ำ ระดับความเสี่ยงกลาง และระดับความเสี่ยงสูงสำหรับพอร์ตแรกพอร์ตการลงทุนระดับความเสี่ยงต่ำด้วยระยะเวลาลงทุนที่นานถึง สาม ปีนะคะ พี่นางสามารถเลือกลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ที่มี duration เฉลี่ยนานกว่า หนึ่ง ปีได้ค่ะ โดยกองทุนเหล่านี้นะคะ ให้ผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวอย่างของกองทุนรวมประเภทนี้ เช่น เค เอฟ เอ Fix A K-Fix Plus A และ เค เค พี At Fix เป็นต้นค่ะโดยเงินลงทุนเฉลี่ยต่อเดือนเพื่อใช้ในการออมบนฐานการคำนวณด้วยอัตราผลตอบแทนคาดหวัง สองเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ
แม่คุณเฟิร์สครับ ตามโปรไฟล์ของคุณนาง เป็นคนที่มีประสบการณ์การลงทุน ยอมรับความเสี่ยงได้สูง และเป้าหมายการไปเที่ยวต่างประเทศ มีความสำคัญไม่ได้สูง คือจะไปหรือไม่ไปก็ได้ครับ ตามคำพูดที่รู้ว่า รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง แล้วแบบนี้พอจะมีทางเลือกให้ลงทุนแบบเสี่ยงเพิ่มขึ้นหน่อย และออมต่อเดือนน้อยลงหน่อยได้ไหมครับ
แต่ถ้าพี่นางนะคะอยากจะลดจำนวนเงินออมต่อเดือนลงก็สามารถที่จะปรับเพิ่มระดับความเสี่ยงให้แก่พอร์ตได้ด้วยพลังของการทบต้นทบดอกนั่นเอง แต่ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าพอร์ตการลงทุนของเราก็ต้องแบกรับความผันผวนที่สูงขึ้นไปด้วยค่ะ มาต่อกันที่พอร์ตที่สอง พอร์ตการลงทุนระดับความเสี่ยงปานกลางสำหรับพอร์ตนี้ผสมหุ้นและตราสารหนี้โดยสัดส่วน เจ็ดสิบต่อสามสิบ ค่ะ และคาดหวังผลตอบแทนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ในเคสนี้แนะนำเป็นหุ้นโลกนะคะ เพื่อช่วยกระจายความเสี่ยงไปในหลายประเทศตัวอย่างของกองทุน เช่น ที เอ็ม บี จี คิว จี ยู อี เอส จี และ เค เค พี จี เอ็น พี เป็นต้นค่ะ และสำหรับการผสมกองทุนตราสารหนี้สามารถเลือกใช้กองทุนที่แนะนำไว้ในตัวอย่างแรกได้เลยค่ะ แต่ถ้าพี่นางนะคะไม่อยากจะผสมกองทุนรวมเอง ก็มีหลายกองนะคะที่มีนโยบายจัดสรรสินทรัพย์และน้ำหนักให้กับเราค่ะ กองทุนประเภทนี้เรียกว่า global allocation เช่นกองทุน เค จี เอ และกองทุน ยู โอ บี เอส จี เอ เป็นต้นค่ะสำหรับพอร์ตระดับความเสี่ยงปานกลางจะมียอดเงินเฉลี่ยในการออมต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะและสำหรับพอร์ตการลงทุนสุดท้ายพอร์ตระดับความเสี่ยงสูงชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าพอร์ตความเสี่ยงสูงลงทุนในหุ้นแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับพอร์ตนี้คาดหวังผลตอบแทนถึง สอง หลักที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่แน่นอนว่าความผันผวนก็ต้องสูงขึ้นด้วยนะคะและสูงกว่า สอง พอร์ตแรกที่เฟิร์สพูดถึงในก่อนหน้านี้ด้วย พี่นางสามารถลงทุนในหุ้นโลกนะคะ ควบคู่ไปกับกองทุน Thematic Theme ที่มีการลงทุนในธีมเฉพาะเจาะจง รวมถึงกองทุนรายประเทศที่อาจมีความหวือหวากว่าหุ้นโลก เช่นกองทุน เค ที Climate A และ K China ค่ะ พอร์ตการลงทุนระดับความเสี่ยงสูงยอดเงินในการเฉลี่ยต่อเดือนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เป็นไงคะ น้อยกว่า สอง พอร์ตแรกใช่ไหม นั่นก็เพราะผลของการทบต้นทบดอกที่เฟิร์สกล่าวไว้ในตอนแรกนั่นเองเป็นไงบ้างคะพี่นางสำหรับพอร์ตการลงทุนที่เฟิร์สหยิบมาให้มีถูกใจสักพอร์ตบ้างไหมเอ่ย หรือถ้าพี่นางนะคะมีการปรับแผนระหว่างทาง เช่นมีกำหนดระยะเวลาเดินทางที่เร็วขึ้นหรือไกลขึ้น หรือแม้แต่ไม่อยากจะปรับพอร์ตการลงทุนด้วยตนเอง ก็สามารถที่จะใช้บริการ Robo Advisor บนแอปพลิเคชันของ เอส ซี บี เอส Easy Invest ซึ่งเป็นระบบบริการจัดพอร์ตอัตโนมัติที่ให้เลือกทุกระดับความเสี่ยง พร้อมกับคำนวณยอดเงินการลงทุนเฉลี่ยต่อเดือนให้เสร็จสรรพนับว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้แผนของพี่นางสำเร็จได้ดังใจหวังและนำเงินก้อนนี้ไปใช้ตามที่หมายมั่นไว้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณพี่เฟิร์สมากครับโอ้โหสุดยอดเลยนะพี่นางภูมิใจกับตัวพี่จริงๆแล้วก็เห็นว่าพี่อ่ะผ่านมาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ยากลำบากแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับนอกจากการพัฒนาแล้วได้เงินมาแล้วยังไม่ลืมที่จะใช้การลงทุน ใช้ความรู้ที่เรามีเนี่ยเข้าไปลงทุนโหพี่นี่คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ฟังหลายๆคนเลยรวมถึงพวกเราด้วยนะครับพี่นางสุดยอดมากวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะผมอยากให้พี่นางทิ้งท้ายไว้หน่อย
ท้อได้ค่ะแต่แต่อย่าเพิ่งถอยนะคะถ้าถ้าเรายังมีแรงอยู่นะคะแต่ถ้าเรากลับบ้านแล้วมีอย่างอื่นที่ทำก็ก็ได้ถ้าเราถอยเลยอะค่ะเราจะไม่ไปถึงจุดหมายนะคะลองดูกันอีกสักตั้งค่ะนะคะปัญหาทุกอย่างก็มีมีทางแก้นะคะสู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจค่ะ นางยังสู้มาได้ขนาดนี้ค่ะก็เชื่อว่าทุกคนนะคะก็ ก็เก่งกว่าอยู่แล้วก็สู้ได้ทุกคนค่ะ
ครับโอ้โหผมขอจับมือพี่นางทีหนึ่งสุดยอดเลย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
นะครับแบบก็เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกที่ดีมากเลยสำหรับทุกคนนะรวมถึงผมด้วยตลาดการลงทุนก็เช่นกันนะครับต้องบอกว่าขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันแต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เนาะเพราะพี่อย่างที่พี่นางบอกเลยว่าใจเย็นๆนะครับนะทุกคนใจเย็นนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหฟังแล้ว
เนี่ย ให้นักลง
แรงบันดาลใจที่ดีมากให้พลังที่ดีมากสำหรับทุกคนเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่นานะครับ จากแม่บ้านก้าวมาสู่ ทำงานออฟฟิศเป็น call center มาขนาดนี้คือสุดยอดมากนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นางจริงๆนะครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าจัดพอร์ตให้ทีจะเป็นอาชีพอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนและรายการจัดพอร์ตให้ทีขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่นางครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เริ่มต้นเปิดบัญชีเพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อให้ทุกเป้าหมายทางการเงินของคุณเป็นจริงครับ